ใครไม่รู้จักน้องอาย หรือว่านางอาย ลิงลม หรือว่าลิงจุ้น เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นน้อง ดูสิ น่ารักมาก
น้องมากินกล้วยนะ
หน้าตาน่าเอ็นดู น้องกินผลไม้เป็นหลักแต่ว่าก็กินหนอนด้วยเพื่อเสริมวิตามิน เป็นสัตว์สงวนที่ใกล้สูญพันธุ์เนื่องจากว่าความน่ารักของน้องทำให้มีการลักลอบนำไปขายเป็นจำนวนมาก น่าสงสารนะ เห็นเขาน่ารักแบบนี้แค่ในภาพก็พอแล้วอย่าไปเอามาเลี้ยงเลย น้องน่ารักน่ารักแบบนี้แต่ว่าน้องมีพิษนะ พิษอันตรายเป็นพาหะของโรคพิษสุนัขบ้าได้ด้วย แต่ปกติแล้วอ่ะ น้องมีนิสัยที่เหมือนชื่อกับตัวเองมากๆ น้องทั้งขี้อาย
ซื้อ เนี่ยคงแพงมากสินะอย่าไปสนใจเลยว่าแพงหรือไม่แพง
เชื่องช้า แล้วก็ไม่ก้าวร้าว
แบ่งกันกินนะ
แต่ว่าในฤดูติดสัตว์ก็ต้องระวัง
ถ้าไม่พอฉันจะไปเอามาให้อีก ที่บ้านนะยังมีอีกเยอะ
ช่วงนี้เราพบภาพของน้องได้
แบบนี้ไม่เคยเห็น
นั้น
บ่อยมากเนื่องจาก
มีคนหนึ่งห่วงใยเมื่อไรที่เธอเจ็บช้ำมีน้ำตาจะไม่ไหวว่ามีคนต้องเสียใจ
โซเชียล มีคนโพสต์ลง ในเว็บ แล้วก็เก็บภาพน้องมาให้ชมกัน ดูสิน่ารัก คล้ายๆตัว
เธอไม่เป็นไร
ในเรื่องมาดากัสการ์อยู่
เมื่อไร
คือพญาแมวโพงเป้า
เหมือนกันนะ ตัวลีเมอร์อะ
และที่เห็นอยู่นี้
ดวงตาตาโตๆ
คือขาใหญ่ประจำที่นี่
หน้าขาวๆ คล้ายอยู่
บักส้มตัวนี้
แต่ว่าลีเมอร์จะเคลื่อนที่ว่องไว
คือพญาแมวโพงเป้า
นางอายของเราเคลื่อนที่ช้า
ในอาณาเขตคุ้มตะวันออก หน้าตาเอา
แล้วก็ไม่ได้หางยาว ไม่มีหาง น้องเป็นพันธุ์เดียวกับลิง ชื่อน้องอีกชื่อหนึ่งที่บอกไปก็คือ ลิงจุ้น ลิงลม ภาษาอังกฤษชื่อก็คือ slow loris slow แปลว่าช้า loris ไม่รู้แปลว่าอะไร แต่ก็เท่ดีนะ น้อง slow loris หันมามองด้วย อย่าจับน้องมาเลี้ยงนะ เห็นน่ารักแบบนี้ ปล่อยให้น้องอยู่กับธรรมชาติ ให้ออกลูกเยอะๆ ให้ลูกหลานของเราได้ดูนานๆดีกว่า ไปละ บ๊ายบาย